สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับหุ้นกู้บ้านปู บริษัทบ้านปู จำกัด มหาชน ตราสารหนี้คืออะไร ตราสารหนี้คือตราสารทางการเงินที่แสดงถึงการกู้ยืมเงิน โดยผู้ออกตราสารหนี้ เช่น รัฐบาล บริษัท หรือธนาคาร จะได้รับเงินจากผู้ถือตราสารหนี้ และให้สัญญาว่าจะจ่ายดอกเบี้ยให้เป็นงวดๆ พร้อมกับคืนเงินต้นเมื่อครบกำหนดจ่าย หรือจะพูดอย่างง่าย ตราสารหนี้คือคุณให้เงินกู้กับผู้ออกตราสารหนี้ แล้วเขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้คุณเป็นค่าตอบแทน ผลตอบแทนของหุ้นกู้ 5 รุ่น บริษัทบ้านปู จำกัด มหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ กำหนดผลตอบแทนหุ้นกู้ที่จะออกและเสนอขายให้กับผู้ลงทุนทั่วไป จำนวน 5 รุ่น ประกอบด้วย รุ่นอายุ 2 ปี 3 เดือน อัตราดอกเบี้ย 3.10% ต่อปี รุ่นอายุ 5 ปี 9 เดือน อัตราดอกเบี้ย 3.50% ต่อปี รุ่นอายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.76% ต่อปี รุ่นอายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ย 4.08% ต่อปี และรุ่นอายุ 12 ปี อัตราดอกเบี้ย 4.21% ต่อปี จองขั้นต่ำ 100,000 บาท และทวีคูณทุกๆ 100,000 บาท เสนอขายระหว่างวันที่ 7-9 พฤษภาคม 2567 ผ่านสถาบันการเงินชั้นนำ 6 แห่ง ได้แก่ ธนาคารกรุงเทพ จำกัด มหาชน ธนาคารกรุงไทย จำกัด มหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาต จำกัด มหาชน ธนาคารซีไอเอ็มบีไทย จำกัด มหาชน ธนาคารยูโอบี จำกัด มหาชน และธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัด มหาชน นายสินนท์ ว่องกุศลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท บ้านปู จำกัด มหาชน กล่าวว่า หุ้นที่จะเสนอขายในครั้งนี้ เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัท และหุ้นกู้ที่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัท ทิกเรทติ้ง เมื่อวันที่ 8 มีนา 2567 ที่ระดับ A+ แนวโน้มคงที่ สะท้อนความเป็นผู้นำของบริษัทในอุตสาหกรรมพลังงานในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตลอดจนการมีกระแสเงินสดที่มั่นคงจากธุรกิจผลิตไฟฟ้าและการลงทุนของบริษัท เพื่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่ธุรกิจพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่ผ่านมาบริษัทประสบความสำเร็จและได้รับการตอบแทนที่ดีจากการออกหุ้นกู้ทุกชุดมาโดยตลอด สะท้อนถึงความเชื่อมั่นจากนักลงทุนด้วยดีเสมอมา และในครั้งนี้บริษัทมั่นใจว่าผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นกู้ทั้ง 5 รุ่น เมื่อพิจารณารวมกัน อันดับเครดิตหุ้นกู้ที่ระดับ A+ จะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนในตราสารหนี้ของกิจการที่มีความมั่นคง